เฮ็ดบ่นี่
บ่บ่ข่อยบ่อยากข่อยเอาเจ้าข่อยต้องไปหักกลับทางพู้นอีก
ไปหักหยังก็แค่บอกเพิ่นแหม ขนาดอันลูกน้องเฮายังไปอยู่กับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซอกุ้งนเพลิน Official บรรยากาศหลังเออหน้าเว เจอค่ะหัวโหลกซาลอนมาแล้วค่ะ เป็นไหนฤดูกาลนี่
เมื่อยคือเก่าค่ะ
ยัง เอาอย่าว่าเมื่อยคือเก่าแหมมันคือเก่าฤดูกาลนี้สิให้ข่อยขึ้นฉากนำบ่
บ่บ่บ่
เอา
ยายกลุ่มสิสวยโพด
เอาฉันอุตส่าห์เตรียมมงกุฎเตรียมชุดไว้แล้วแหม
บ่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 
ตั้งใจว่ากันคิ้วอย่างดีโค้งๆขีดโค้งๆครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งขึ้นไปฉันเห็นสภาพเขาเจ้าขึ้นไปฉันอีตนเวทีแหมก็สิจ้างเธอนี่ล่ะแต่งหน้าก็ดีคือว่าบ่แหม
บ่รัดละเด้
<laughs> เพราะว่าตอนนี้ฉันอาจจะรอดแล้วเพราะว่าอ้วนอ้วนบอกแล้วก็คือแล้วแต่มึง <laughs> แต่ก็น่าขึ้นเด้อเฮ้ยน่าสนใจนะคือขึ้นไปฉากเดียวคือฉากอุ๋งอิ๋งไหมอุ๋งอิ๋งขึ้นฉันก็ขึ้นจังซี่แหมก็สิงามกว่านางเอกอย่างนี้เนาะโอ้มาแมว
เอาเหรอ
เอาอีหยังอะไรนะ เรียกไปใส่ เรียกไปเรียกเพื่อผู้เดียว
ถามก็ถามปีหน้าได้ถามหากันแล้วกันล่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราฟังเอาต่อ
ต้องไปให้ตอนนี้คือไปหาตีมวยเตะบอลไปตะลุงได้เลย ช่วยกันเด้อช่วยกัน
เอา สอนกันทำมาหากิน
ช่วยกันเด้อค่ะช่วยกัน
เฮ้ยคนนี้ยังไม่ได้ร้องเลยเรียกคนนี้สองคน
มาหากิน
เหรอ มีร้องร้องเพลง
อย่าบอกว่า
A B C D
ฮะ
เสริมซะด้วยเรา
เจอยู่ไสวะ
กับเพื่อนเนาะเอาเพลงอย่างนี้เนาะ
หาว่าละแถวนั้นล่ะมีอยู่ดอก มี
ขอขออนุญาตหนึ่งผลงานเพลงนิดๆนะครับผม
เออ
วันนี้อาจจะเสียงไม่ค่อยดีปานใดตากฝนมากฝนเมืองหาพระตักตก
มั้งบ่
โอ้สัญญาณกิลิง
มีแหมอยู่แหมเอาเอาเอาไอ้บอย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 ยกขาขึ้นแหม่มันพาเหยียบหางไว้อ๋อเหรออ๋อโอเค
โอก็มาประพอ
นึกว่ามีคนเหยียบหางไว้
สิยกให้น้องหมดทั้งหัวใจของอ้ายดวงนี้ก็จากว่าบุญที่มีสิหนุนสองอายได้สำใด
ซ้ำนี่ล่ะ เอาตรงๆนะ แค่ร้องขึ้นมากกับที่ลิขสิทธิ์แล้ว มือหนาจะคือจากร้องเพลงจังซี่ ต้องร้องเพลงมันบ่มีลิขสิทธิ์ มันบ่เป็นหยังบ่มีดนตรีบ่ได้ว่าหยังดอก แต่มื้อหน้าคือคือจะได้ก็ได้จะให้เพลงมีลิขสิทธิ์เป็นไปได้ร้องเลยค่ะ สายเลือดนักสู้ครับผมบอสโจยมณีไม่มีลิขสิทธิ์แน่นอน แกะเลยครับ สายเลือดนักสู้แกะ อันนี้ก็ฮู้จักแกะเพชรซาวดินนำมันจะบ่ติดลิขสิทธิ์เพราะว่าร้องขึ้นมาปึ๊บนำซะเลยเพชรซาวดินขึ้นตึมตึมขึ้นหั่นน่ะบ่มีติดลิขสิทธิ์แน่นอนคนเบิ่งหั่นน่ะใครจะไปร้องเพลงผู้อื่นน่ะบ่เต็มที่แล้วค่ะลิขสิทธิ์น้ำดากตูนิเซียชนะ สามศูนย์ นะครับ
นี่กับที่กับจ้างแล้วเป็นผู้ชายเนาะเป็นผู้ร้อง
เอาบอ
เป็นคนร้องไม่ได้เป็นคนถ่ายลิขสิทธิ์คนถ่ายก็แล้วแต่
<laughs> คือเป็นตาอยากนั่งไห้ขออนุญาตนั่งให้ นั่งร้องไห้สามสิบวิ <laughs> สู้อย่างนี้กินได้บอวงสองโคตรอลังเลยแต่ว่า มึงเข้าใจปะวะ
ขี่คือเก่า
เออ ครูขาครูขาเบาๆเลยด้วยค่ะ เด็กยังใหม่อยู่ เพราะเด็กเด็กไม่เคยเต้นมาเลย
ไม่จริง
ไม่จริง
เด็กไม่เคยเต้นมาเลย เด็กไม่ผ่านการเต้นมาเลยพวกนี้ก็คือแบบเด็กใหม่ๆเพื่อบ้านนอกบ้านนามาแล้วก็เพิ่ม ยืนแบ่งชายหญิงนะคะ ใครที่เป็นชายคืออยู่ฝั่งชายนะคะ ใครที่เป็นหญิงไม่มีค่ะ อยู่ฝั่งชายให้หมด <laughs> คู่ค่ะให้แบ่งชายหญิงแม่เธออินนี่เป็นผู้ชายเอามาพี่สักก่อนเขาให้แบ่งชายหญิง ตรงไหนหญิง <laughs> อันนี้น้องหอมนะคะ
ให้เกียรติด้วยไอเนี่ยไปฉีด
ให้ให้กำลังใจน้องหอมได้เลยนะคะ ให้กำลังใจน้องหอมได้นะคะ นี่เออน้องจอนค่ะ อันนี้แอนนานี่ค่ะก็ว่านะคะ หรือแอนนาเสียค่ะ ไม่ใช่แอนนาเสือนะคะแอนนาเสียค่ะ เมาแล้วหายค่ะ <laughs>
หนึ่งสองป้าเป็นวงกลมสามสี่
ขอขาหน่อย
หนึ่งสองสาม
ขอขาหน่อยครับเอาน้ำอะไรไหมหรือว่ายังไงเลือกมามันอยู่เปล่ากันยางไปหยิบแล้วหยิบได้แล้วครูพิเศษครูก็คือของวงหนึ่งหยิบได้เลยค่ะ วงสองว่ากันใหม่
ต่อนะ
กำลังซ้อมโอ๊ยหามเลยติดขนกำลังซ้อมอยู่นะคะพรุ่งนี้เราไปดูรถดีกว่าพ่อเรามาแล้วให้เขาซ่อมไปซะทำดีมีเฮค่ะวันนี้นี่ค่ะพรุ่งนี้รถคันนี้จะพาเราไปงานมินิคอนเสิร์ตที่สารคามอีพ่อคอยดีพ่อเจ้ากินข้าวแล้วไปเจ้าคือนอนแล้วเจ้ากินข้าวไปเออพอกินแล้วก็จะบ่ห่วงแจ็คไปก็มีเป็นพยามาศโคราชยาวเลยงานของไอ้หนองเรือไหมงานของนักเรียนหนองเรือเพิ่นนั่นไปประกวดอย่างนี้ล่ะเอารถไปซอยเพิ่นรถไปขนของซอยก็เลยต้องไปพุ่นเขาก็วิ่งดอกมืออื่นกะบ่หลายไปไหนฮะพญพงษ์นอนครัวพญพงษ์นอนครัวเราบ่มานอนออกมองนี้เราโอเคครับบรรยากาศด้านข้างนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสักลุงเพลิน Official นะคะอุ้ยเพิ่นสิได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ยนี่สวยๆใสๆค่ะเด็กๆนี่จ้าเป็นไพสีมาเหมากับเหมาได้ด้วยจ้าซอพร้อมขายค่ะพร้อมให้เหมามีทุกอย่างพร้อมให้เหมาค่ะ
ห้าห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ย่อห้าหกเจ็ดแปด
นี่เรามีแม่ย่านางร้านนี้เพื่อออเท่านั้นนะคะ